ก็คงสิบ่ได้กอดไผ ที่โรงแรมนี้เปิดโปรโมชั่นที่ไทยแล้ว
Mark the location เขาร้านคาราโอเกะดูดิ
อืม
ไม่ดูว่า
ไม่ได้เขาดูดอกมั้งอาจจะลองกูดูมั้ง ลองคาราแกงกูดูติ
ปืนกูอยู่ไหน
Cover ฉันด้วย cover ฉันด้วย
เฮ้ย คน
พอหนึ่งตัว หนุ่ม M24 หนุ่ม
กูมานั่ง เก็บเอากูมาเล่นเกมในเซเว่น
อ่ะ มึงคิดยังไงมึงเข้าไปเรียนเกมไม่เสียวะ
ไม่มีเสียงเท้าวะ อ๋อ
เอ้าเน็ต เน็ตกูไปแล้ว
แม่งโดดเองสิเฮ้ยมีคนลงมา
หนุ่มหนุ่ม
แบบหนึ่งอยู่ในเซเว่นอยู่กำลังเรียนเก็บของ
สิบอกว่าข้างในหลายเลยได้หนุ่ม
<laughs> บ่ ไปเด้อป่าสมุกัน
บักโอซิลบ่อยู่กูคือสิได้เฮ็ดอยู่ดอกเนาะภารกิจอยู่
บ่ชี้ไปใส่บ่มี
บ่รู้ว่า มันตอบมึงบ่ปอ
บอก
โน่ตื่นมั้ง
ปอก็ลองนะ ก็ลองฟังฟังนั่นนะ
ใครมาลอยหลังกูวะ
Watch out!
มันอยู่บนหัว
เดียวหนึ่ง
ลงมาสิ ไปมันก็ลงมา
โอ้ย24อีกแล้ว
กูก็ยิ่งกว่าถือ
อืม
หนุ่ม M24 อยู่พี่เด้อหนุ่มนะ
ต้องไปลงไป ได้แล้ว นี่ระเบิดบ้านเขานะ
ที่ยิ่งกันเป็นตะมวนจะทางพุ่น
จาก วาย เฮ้ย เล่นเกมในเซเว่น
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
กูยังไม่ได้เลี้ยวอยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงกำลัง มัวจะกินอยู่
เอาเลยวะ รอดัก นี่ไงเนาะ
กูยิงระเบิดใส่ แป๊บนึง ก็ซื้อของอย่างนั้นเดียวกัน
ข้างในเป็นไงสิ
ข้างในมีคนมาซอยเนี่ย
กำลังไป ไอ้นัว
ลงมัง น่าสิไปอยู่แบบ
มันจะขึ้นไปเปิดกล้องไหมซอยนี้เลือด
ไป
แล้ว
เอาก็อยู่ด้วยกันสองคน มีคนลง คนลงข้างครับนี่อยู่ใส่ ไปไป
หนุ่มมันสื่อของอยู่
มาละมาละมาละ พี่เมียวตัวนี้มันท้องเยอะเหรอ
อ่า มันไปใส่อีกตัวหนึ่งวะ
เหี้ย
เดี๋ยว
อยู่ดีมันอยู่ ดี
Watch out!
ซื้อสเก็ตบอร์ดไปสู่แลนออมบ้านนี่
อยู่ข้างบน
ขึ้นไปแล้ว เออ
ไป
เออ เจ็บที่บ่มีชีวิต
พี่ฟังทางนี้
Watch out!
มาเก็บของเด้อมาเก็บของ
นี่ฟังนี่ นี่อ้นฟังนี่
Watch out!
ปอ AW คูณ8ว่ะ
น้ำ
ใส่หนม
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
ปอมาพี่90มานี่
บอ
อยู่ใส่สไนอ่ะ
โอ้ย ดานลี่อีกที่บอกปอมนั่นเด้อก็ได้วะ พี่สนะอยู่เทิงพี่ขึ้นมาเอา
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
โอเค
ฉันก็มองของเธอไม่ได้
เอ้า โอ้ปืนมาผิดอัน
เฮ้ยทำไมกระเป๋าเต็มวะ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
คูณ8 AW คูณ8
เดี๋ยวคนทุลักทุเล เฮ้ย
ไปดีกว่า
<laughs>
ยังไม่ได้คูณ4อยู่
มึงคิดว่ากูได้บ่กูว่าได้คือกัน
คุณสิกเวลาหลายที่สุด
ไปเดี๋ยว
เห็นแตะคูณหก
เอ้ย
เต็ม
ยังไม่ได้เอ็มโฟอยู่ วงมาเหรอ
ไอ้โฟนนี่ก็ไปได้น้ำศพได้อยู่นี่
เออว่ะ
เก็บศพปึ้งหนึ่งนี่ จังได้ <coughs>
บ่ดรอปเอ็มโฟเลยว่ะ
ยังปอมึงโยโย่เยเยี่ยวยังปอ
เต้น
ไปเด้อหนุ่มเด้อเจอกันร้านซื้อของเพื่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป เราพากันขาดแล้ว เลย จะรู้อ่ะ
ก็มีสโคปไกลวะปอ ตาก่อน เอ๊ะ คือแม่สู้ยังกันอยู่นี่
เฮ้ยเสียงกู
อยู่ไสอยู่ไสยิงกันอยู่ไส
น้อยใจจริงๆ
มาขายเนาะกระสุนโอ้
เฮ้ยได้มีดวะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
เอาปองได้สโคปไปน่ะ
บัว
เออเดี๋ยวกูเอาไปให้กูซื้อมาสองอันกูซื้อผิด
อีเฉย
อยู่ในมีดอยู่แถวนี้
บ่ชั้นล่างสุดเลย
Watch out!
ครับปอ
มาแล้วต้องคุณไม่ถูกเลย ไปเสียง
กูดีปะเนี่ย
ตั้งนานมั้ง
กูชาร์จ
เบรกก็ได้
กูเซายิงแล้วได้บ่นี่กูฮอด10ตัวแล้ว
อ๋อคือเก่งแต่ว่า
เฮ้ยปล่อยจังหน่อยน้องจีพากูแล่นออกวงแล้วเดี๋ยวนี้
กูน้ำเสียงกูเลย
สเก็ตมาแล้วปอสเก็ตมาแล้วสเก็ตมาแล้วสเก็ตเขามิดแล้ว
เขามีจะบอกว่ามันจอด
ไม่รู้ว่ะ
ตัวน้องน้ำหรือเปล่า ไปดูก่อน
ห้องน้ำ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 
กูไปได้เก็บเสียงมาตอนไหนวะ
บ่ไม่เก็บเสียงกูบ่ว่าดอก มึงมาลาดกูเฮ็ดหยัง
กูได้ลาด เดี๋ยวซุ่มยิ่งอยู่ในมิดเมื่อกี้ไปเลยละเดี๋ยว
เหลืออีก 10คน
หนุ่มแลนอ้อมมาเสย
เออกูเรียนออมอยู่นี่
อยู่นี่
Marked a location.
หมูมันอยู่ในเขียวปะ จ้าอี เฮ้ยวงมาแล้ว คุณจะมาเล่นกับวง หลักบ้านแดงนะ เฮ้ยเหมือนมีเสียงคน
เออ
เปิดวงเอาเรื่องเอาเรื่อง
แค่
เปิดวันนี้เลยนะ
เวลากว่า
ผู้ใดยิงกูวะอยู่เทิงเขา
บ้าน เฮ้ย
กู
โอ๊ต
<laughs>
ตั้ง
ได้ยินกูวะ
โอ้ลงข้าง เนี่ยอะไรจับกันอยู่หลังต้นไม้
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ตัวเดียว แล่นอ้อมกูอยู่อีก ไปละเปล่าเอาวงละ นั่งเอาต้มมาม่าไว้อยู่
ตัวเดียว เราไม่ไหน
ฮะ
ครับ
บ่
ต้องบนเต้นเขา เฮ้ย
เออ มาเป็นนมเอ้
อะไรกันวะ
ย กูได้ตังค์
เดินให้เน็ตดู
Victory belongs to us.
เย้ได้ฟรีตัวของตัว
กูได้ตังค์บ่กูได้ตังค์
อะไร กับนี้
อีกูได้ตังค์บ่ เฮ้ยเดี๋ยวสิ เฮ้ย58ตัวบ่ได้ MVP บ่ได้ตังค์แล้ว
ไอ้พี่เป็นยังไงวะ
ที่เมื่อมีพี่ยังนอนตลาดของ
<laughs> ว่ากูลาดเขาล่ะ